ช่วงนี้มึงมานอนกับพวกกูบ่อยนะพี่
ทำไม กูมานอนกับเพื่อนแปลกตรงไหน
แปลก
ก็เรื่องผู้สาวนั่นแหละ สูบ่เข้าใจดอก โดยเฉพาะคนอย่างมึงไอ้แจ็ค
เอ้า คือเป็นกู
พวกมึงก็มีเรื่องให้คิดเหรอ หนหวยแท้สู
หมดเวลาฝัน หมดเวลา